เราจะมาติดตามกันต่อทุกท่านฮะเรื่องของคุณภูมิที่ผมเกริ่นไว้นะเป็นเรื่องของประสบการณ์ตรงด้วยแล้วก็เหตุการณ์นี้น้องบอกว่าเจอที่ระยองครับเกิดเมื่อ1ปีที่ผ่าน1เดือนที่ผ่านมาเรื่องที่บอกว่าเป็นศาลาริมทางและตอนนี้ตัวน้องอยู่กับเราในสายเรียบร้อยครับสวัสดีครับภูมิ
สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
สวัสดีครับน้องภูมินี่เสียงพี่ป๋องไหมครับ
ครับ ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนนะพี่ป๋องนี่เสียงของภูมิชัดเจนแต่ว่าถ้าจะให้มันดีกว่านี้เสียงดังกว่านี้อีกสักนิดนึงจะดีมากเลย
ตอนนี้ครับฮัลโหลครับเป็นไงบ้างครับ
ดี ดีขึ้นฮะดีขึ้นฮะเสียงภูมิเท่อยู่แล้วนะแล้วที่ยิ่งถ้าเสียงดังดังขึ้นมานี่ยิ่งเท่ใหญ่เลยนะครับภูมิฮะตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ครับผม ตอนนี้อยู่จันทบุรีครับ
จันทบุรี ที่จันทบุรีฝนตกไหมครับ
ไม่ตกเลยพี่แต่ว่าอากาศเย็นมาก
อากาศที่จันทร์น่าจะหนาวเนอะ
พูดหนาวมากเลยพี่ตอนนี้
นะครับตอนนี้ที่กรุงเทพเริ่มอากาศเย็นแล้วครับสัมผัสได้แสดงว่าที่นู่นหนาวแล้วใช่ไหม
หนาวครับพี่หนาวหนาวมา2 วันแล้วพี่
หนาวขนาดจะต้องหาเสื้อกันหนาวหรือว่าหาผ้าห่มมาห่มตัวไหม
ใช่เลยพี่หนาวขนาดนั้น
หรอ แล้วชอบตัวภูมิชอบไหมฮะอากาศหนาว
ชอบครับส่วนตัวผมเป็นคนขี้ร้อนครับแต่ว่าครั้งนี้มันรู้สึกว่าจะหนาวกว่าปีที่แล้วมาก
อ๋อ ครับ ยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง
ครับพี่ครับเช่นกันครับ
นะครับภูมิฮะตอนนี้ภูมิอยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับแล้วก็แมวอีกสองตัว
นะฮะเอ๊ะปกติเราเคยได้คุยกันไหมภูมิ
ไม่เคยเลยพี่นี่เป็นครั้งแรกครับ
นี่คือครั้งแรกที่พี่ป๋องได้คุยกับภูมินะครับแล้วภูมิเวลาติดตามเดอะช็อคติดตามทางช่องทางไหนครับ
เป็นทาง YouTube ครับ
ทาง YouTube เนาะยังไงพี่ป๋องฝากให้ไปกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ติดกระดิ่งด้วยนะ
ได้ครับพี่ครับ
ไงพี่ป๋องรบกวนฝากหน่อยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากภูมิถ้างั้นมาว่าที่เรื่องนี้หน่อยครับเรื่องศาลาริมทางที่น้องไปเจอมาเมื่อ1เดือนที่ระยองเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะมันคืออะไรครับ
งั้นผมเริ่มเลยแล้วกันนะพี่นะ
อือฮึครับ
ก็ ย้อนไปเมื่อประมาณ1 เดือนที่แล้ว
อืม
ผม นัดกับเพื่อนไว้ว่าผมตอนนี้ผมอยู่จันทบุรีผมนัดกับเพื่อนว่า
ครับ อืม
ผมเนี่ยจะกลับไปสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนที่ระยอง
ครับ อืม
แล้วทีนี้เนี่ยวันนั้นผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นวันอะไรพี่เอาเป็นว่าเป็น1
ครับ
เดือนที่แล้วแล้วกันเนาะ
อืม
ช่วงนั้นผมเรียนอยู่พี่แล้วก็ทำงานด้วย
ครับ
ผมก็เลย เรียนเสร็จผมก็เคลียร์งานอะไรให้เสร็จเรียบร้อยมันก็ปาไปประมาณ3
อืม
ทุ่ม
ครับ
ผมก็เลยกลับมาที่ห้อง
อืม
กะว่าจะมาอาบน้ำแล้วจะออกมาเลยแต่ว่าผมรู้สึกเพลียก็เลยนอนหลับ
ครับ
พอตื่นมาทีก็ประมาณตี 1แล้วอะพี่
อืม
ก็เลย ลืมไปว่าวันนี้เราต้องไประยองผมก็เลยรีบเนี่ยแต่งตัวทำอะไรเสร็จขับรถขี่รถไประยองเป็นมอเตอร์ไซค์
อืม
ครับผมก็ขี่ไปขี่ไม่ได้เร็วมากพี่ก็ประมาณ103 104 ประมาณเนี้ยพี่
ครับ ครับ
ถนนมันโล่งก็ขี่ไปเรื่อยๆจนไปถึง
อืม
สี่แยกที่
ครับ
เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปมันจะเป็นไปทางบ้านบึงทางนู้นนะพี่ถ้าตรงไปก็จะเข้าตัวเมืองระยองพี่พอนึกออกเนาะ
อื มๆๆครับ เออ
ผมก็ขี่ไปเรื่อยๆจน สักพักหนึ่งประมาณ20 นาทีผมรู้สึกว่า
อืม
ท่อรถเนี่ยมันมีเสียงแปลกๆผมก็เลย
อะไรนะ
ท่อรถอะพี่ท่อไอเสีย
ท่อ รถอืมท่อไอเสียนะอืม
ครับเสียง
ครับ
มันแตกไปจากเดิมอ่ะมันไม่ปกติผมก็เลย
อืม
กำคลัตช์รถ
ครับ
แล้วก็ปล่อยมันไหลแล้วก็ตบเกียร์ลงให้เป็นเกียร์ว่าง
อืม ครับ
ซึ่งผมก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆจนความเร็วมันลดลง
อืม
ผมก็เลยจอดรถแต่ว่าผมไม่ได้ดับเครื่องนะพี่เพราะว่าตรงที่ผมจอดเนี่ยมันมืดมากมันก็มีแค่แสงไฟตรงข้างทางแค่นั้นเอง
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วรถนี่ไม่มีผ่านเลยพี่ผมลองสังเกตดูผมเลย
อืมอืม
จอดรถ แล้วผมก็หยิบโทรศัพท์เนี่ยขึ้นมาเปิดแฟลช
อืม
เพื่อที่จะลองดูว่ามันมีอะไรหรือมีปัญหาอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ครับ
ผมก็ก้มดูปกติ
อืม
มันก็ไม่มีอะไรพี่ไอ้จังหวะที่ผมเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย
อ้อ ครับ
ผมสังเกตเห็นว่าผมจอดตรงศาลาพอดีเลยเป็นศาลาริมทางที่หนึ่ง
อืม ครับ
แต่เก่าแล้วพี่ผมสังเกตเห็น
อืม
มีผู้ชายอยู่ในศาลาคนหนึ่ง
อืม
มันเห็นได้จากแสงไฟที่ผมบอกว่ามันส่องมาตอนแรกนะพี่เป็นสีไฟสีเหลืองๆผมก็เห็นสังเกตเห็นเป็นผู้ชายใส่เสื้อ
ครับเออ อืม
เสื้อลายสก๊อตเหมือนเขาเรียกอะไรเสื้อตัดอ้อยพี่เอาง่ายๆผมก็เห็นเขา
อืม ครับ
ฝักมือเรียกผมแต่เขายังไม่ได้พูดเขาฝักมือผมก็มองว่า
อืม
มันแปลกๆเหมือนจะเป็นนกต่อหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีคนด้วย
ครับ อืม อืม
ผมก็กลัว
ครับ
ผมก็ยืนอยู่แป๊บนึงคือผมไม่ได้กลัวมากที่จะแบบว่าบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยผมก็ดู
อืมๆ
ผมก็เห็นเขาฝักมือแล้วเขาบอกว่าพี่ผมขอยืมไฟหน่อย
ครับ อื
ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เข้าไปพี่ผมก็
มๆๆ ครับ
มองรอบๆบริเวณก่อนว่ามันมีอะไรที่ผิดสังเกตไหมหรืออะไรที่แปลกไปไหม
เออ เออ
เพราะว่า มันก็มืดแล้วด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็ต้อง save ตัวเองนิดนึง
อืม
ผมก็ลองดูว่ามันก็ไม่มีอะไรผมเลย <coughs> ตัดสินใจเดินเข้าไปพร้อมกับโทรศัพท์แต่ว่าผมไม่ได้
ครับ
ปิดเครื่องรถนะพี่ผมสตาร์ทไว้อย่างนั้น
อืม ครับ
ไฟรถมันก็จะส่องอยู่
เออ
ผมก็เดินเข้าไปทางเดินมันจะเป็นป่าเลยพี่แล้วมันต้องเดินเข้าไปนิดนึง
ครับ
มันจะไม่อยู่ติดถนน
อืม
มันจะอยู่ติดกับป่าเลยพี่
ครับ
ผมก็เลยเดินเข้าไป เป็นผู้ชาย สูงประมาณไม่เกิน170พี่
อืม
ใส่เกงขายาวเสื้อลายสก๊อต
ครับ ครับ
เขาบอกว่าพี่ ผมขอยืมไฟส่องเท้าหน่อย
อืม
ผมเลยเอาโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ส่องที่เท้าเขา
อืม
เขาว่าเหมือนกับจะมัดเชือกรองเท้าที่ใส่รองเท้าปกติทั่วไปแหละผมก็งงว่าทำไมแค่นี้ทำไมใช้ไฟจากถนนไม่ได้ผมคิดในใจ
ครับ อืม อืม
ก็ไม่ได้อะไร
ครับ
แป๊บนึงพี่
อืม
ขอโทษด้วยครับ
ครับ
หลังจากที่เขาทำอะไรเสร็จข้างล่างเสร็จตรงรองเท้าเสร็จเขาเนี่ย
อืม
เขาก็ลุกขึ้นมา
อืม
เหมือนกับว่าเขาหยิบอะไรจากกระเป๋านี่แหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาหยิบอะไรแล้วเขาก็กำ
ครับ อืม
แล้วเขาก็เอามากิน
หืออืม
โดยการดึงแบบ กินแบบ
อืม
เหมือนแบบคนเคี้ยวไม่
ครับ
ออกอะที่มันเหนียวอะเขาดึงแล้วเขาหงุดหงิดเขาดึงปุ๊บมือเขาก็ตวัด
อาๆๆ ครับ อืม
เขาบอกว่าพี่ ส่องไฟที่มือผมหน่อย
อืม
ผมก็ส่อง
ครับ
ปรากฏว่าไอ้ที่เขาแบมือมามันเป็นเลือดแล้วก็เป็นฟันเขาทั้งหมดเลยพี่อยู่ในกองมือเขา
อา เฮ้ย เป็นเป็นเลือดกับฟัน
ใช่พี่
ของเขา
เป็น ใช่เป็นมันเป็นเหมือนถั่วลิสงอะพี่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นฟัน
อุ๊ย เหรอ เออ
จังหวะนั้นนี่ผมยังไม่ได้วิ่งยังไม่ได้อะไรพี่คือผมช็อก
ครับ
คือผมยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก
เออ
แล้วมันมีอยู่แป๊บหนึ่ง
ครับ
ผมได้สติผมวิ่งเลยวิ่งไม่คิดอะไรเลย
เออๆ
วิ่งไปก็นานเดี๋ยวพี่ผมเพิ่งนึกได้ว่ารถผมจอดอยู่
เออ
ผมเป็นห่วงรถ
ครับ
เป็นห่วงรถมากผมเป็นคนที่รักรถมาก
อืมๆๆครับ
ผมก็เลยวิ่งกลับไปเอารถแต่จังหวะที่จะวิ่งจะถึงศาลานั้นอ่ะผมก็อยู่กลางถนนแล้วผมก็มองก่อน
เออ เออ
แต่ว่ามันไม่เห็นใครแล้วพี่ผมเลยวิ่งไปเอารถ
ครับ
แต่รถผมก็ยังไม่ได้ดับเครื่องนะพี่เนาะ
อืม
ก็ขึ้นรถแล้วก็ตบเกียร์หนึ่งบิดไปเลยพี่
ครับ เออ
บิดไปจนถึงสี่แยกวังจันทร์ตอนนั้นมันจะมีด่านอยู่ผมเข้าไปหาตำรวจเลยพี่
ครับ อืมๆๆ
เข้าไปแบบ ทะเลทะล่าพี่เขาว่าล็อกตัวผม
ครับ เออ
เพราะผมเข้าไปแบบจู่โจม
เออ
ผมก็ไปเล่าให้เขาฟังแต่ว่ายังไม่ได้เล่าที่คือตั้งสติก่อนเขาก็ถามไอ้น้องเป็นไรน้องเป็นไรผมก็นั่ง
ครับ เออ
แต่ผมก็มือไม้สั่นอะไรสั่นไปหมด
เออ ครับ
ผมก็เล่าให้เขาฟังว่า พี่ผมมาเจอผีผมก็เล่าแบบที่พี่
อืม
แบบที่ผมเล่าพี่ป๋องฟังอ่ะ
อืมๆ
เขาบอกอ๋อดีแล้วนะที่เองไม่เจอศาลาสองผมก็
หือศาลาสองคืออะไรอะ
ถามพี่ มันมีอีกใช่ไหม เขาบอกว่า ศาลาสองเนี่ยมันเป็นผู้หญิง ประเทศเพื่อนบ้าน
อา
เป็นคนงานนี่แหละแล้วเขาทะเลาะกับแฟน
ครับ ครับ
เขามาผูกคอตาย ที่ศาลาแต่ว่าเขาท้องเลยนะพี่
เหรอ เฮ้ย
ปกติมามันจะมี10 ล้อไปนอนนะพี่
ครับ
เห็นตำรวจเขาบอกให้ผมฟัง
อา
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นก็คนเขาเจอกันเขาก็มีใครกล้าไปนอนอีกเลย
เหรอ
แล้วก็ไอ้ศาลาที่ผมเจอเนี่ย
อา
ผมถ่ายรูปไว้ตอนกลางวัน
ๆครับ
ผมส่งให้เพื่อนดู
เออ
อาจจะเลยนิดนึงพี่ พอผมไปถึงด่านตำรวจเนี่ย ผมโทรหาเพื่อนจะให้เพื
เออ่
อนมารับ
เออ
แล้วก็พิมพ์แชทไปบอกว่าผมมาเจอผีให้มารับหน่อยไปกลับไม่รอด
ครับ อืม อืม
เพื่อนผมก็ไม่มามันก็นึกว่าผมอำเล่น
ครับ เออ
ผมก็เลยนอนที่นั่นแหละป้อมตำรวจ
เออๆๆ
ผมแล้วเพื่อนผมก็เลยบอกว่า ไอ้ศาลาเนี่ย
ครับ
มันจะเยื้องๆกับโรงงานนิดนึง
อืม
มันบอกว่ามันมี เป็นชาวพม่านี่แหละแต่ว่าเป็นวัยรุ่นมันไปงาน
ครับ อ๋อ
อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะพี่เนาะ
ครับ
เป็นงานกลางคืนอ่ะ
อืม
แล้วมันไล่ตีกันมามันมาโดนตีตายที่ศาลาเนี่ยเขาโดนตีตาย
ครับ เหรอ อ๋อ อะฮะอันนี้นานหรือยัง
ก็ อันนี้ผมไม่
ภูมิ
ที่ผมเจอเหรอพี่หรือว่าที่เรื่องที่เกิดขึ้น
หมายถึงว่าเหตุการณ์ที่เขามีการเสียชีวิตอะครับ
ผมไม่แน่ใจอะพี่เพราะว่า
อ๋อครับ
เพื่อนผมมาเล่าจากฟังจากเพื่อนอีกทีเพราะว่าเพื่อนมันเป็นกู้ภัยอยู่แถวนั้น
อืม อ๋อเหรอ เออ
ครับ
จากความรู้สึกที่เดาแล้วคิดว่าอาจจะไม่นาน อ๋อแสดงว่าทั้งสองศาลาเนี่ยเป็นคนต่างด้าวแล้วมาเสียชีวิต
ใช่ครับแต่ว่าอีกศาลาหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอยู่แถวไหนนะพี่เขาบอกว่าศาลาสอง
ทั้งสองศาลา เหรอแล้วตอนนั้นตัวภูมิไม่ถามเจ้าหน้าที่เหรอพี่ศาลาสองอยู่ไหนอะ
ผมไม่ได้ถามเลยที่ผมรู้แค่นั้นพอผม
เหรอ
คือแบบ ใช่พี่
โอ
คือผมมีรูปเลยนะที่รูปศาลาที่ผมเจอผมไปถ่ายส่งไปให้เพื่อนดู
้ เดี๋ยวนะ รูปที่ส่งให้เพื่อนดูแล้วส่งมาให้พี่ดูได้บ้างไหมรูปศาลา
อ๋อได้ได้ครับมันไม่ได้ติดอะไรพี่มันแค่เป็นศาลาเก่าๆแค่นั้น
เออส่งมาหน่อยสิส่งมาหน่อยสิส่งมาได้ยังไงพี่เก่งนะฮะ inbox ใช่ไหมพี่เก่งพิมพ์ว่า
ส่ง
inbox inbox แฟน แฟนอะไรฮะแฟนเพจ นะ inbox แฟนเพจ The Shock 13
ครับผม
เออส่งมาให้พี่หลองหน่อยนะส่งมาใน inbox นะแฟนเพจ The Shock 13 นะ
ได้ครับ
เออน้องต่อน้องภูมิฮะช่วยพี่หวังขออนุญาตคุยต่อนะครับแสดงว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเรามาคนเดียวแล้วมันเริ่มต้นจากท่อรถมอเตอร์ไซค์เราเสียงมันแปลกๆซึ่งก่อนในนี้ไอ้รถเราคันเนี้ยไอ้เสียงท่อเนี่ยมันเป็นปกติใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และจังหวะคืนนั้นเนี่ยอยู่ดีท่อรถ
เป็นปกติ
มันก็เสียมันก็ทำเสียงแปลก
เหมือนมันจะวอดอะพี่ผมก็เลย
ๆเหมือนจะวอดคืออะไรคือเสียงมันไงมันฟึดฟัดฟึดฟัด
เอะใจ เสียงมันแผ่วๆอะพี่ใช่ใช่ครับเหมือน
เออ ครับ
มีใครเอาอะไรไปอุดตรงปลายท่อ
เออเดี๋ยวนะในความรู้สึกของภูมิคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันลากเรามามันพาเรามาให้มาเจอเหตุการณ์นี้มา
ใช่ผมคิดว่าใช่อย่างนั้นพี่เพราะว่า
อืม
ปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีนะเพราะว่าผมเจอหนักกว่านี้อีกแต่ว่าอันนั้นผมแค่ตกใจเฉยๆคือตกใจแล้วก็เลยวิ่ง
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ เออพี่รู้สึกอย่างนั้นนะ
คือมันสติมันหลุดอะพี่
คือไอเหตุการณ์แบบนี้มาฟังผมรู้สึกเองว่าผมเคยเจอประสบการณ์แบบเนี้ยคล้ายๆกับน้องเนี่ยผมว่าอะไรบางอย่างมันจะพาเราไปมันจะลากเราไปมันจะจูงเราไปให้มาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเรานึกดูว่าอยู่ดีมอเตอร์ไซค์ขับมาดีอ่ะท่อเสียงเพี้ยนๆนะแล้วก็ต้องมาจอดตรงศาลานี้แล้วก็ต้องมาเจอวิญญาณของผู้ชายคนนี้แล้วก็มาสำแดง
เป็นแม่เหล็กดูดอะพี่ ใช่
อิทธิฤทธิ์แสดงบางอย่างให้เราเห็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไอ อะไรนะเหมือน อะไร ฟันเหงือกอะไรไม่รู้อ่ะโอ้
ฟันกับ
โอ้ให้เราเห็นนะ
เลือดเนี่ยออกอยู่ในมือเขาอะที่เขาแท้ผมดู
ครับ อืมถึงขั้นวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วนะวิ่งลืมรถนะนึกขึ้นได้ต้องกลับมาเอารถอ่ะ
ใช่ครับเป็นห่วงรถพี่
เออ ครับแล้วตอนกลับมาเอารถเขายังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วพี่ผม
ครับ
วิ่งตรงกลางถนนเลยพี่
เหรอ
วิ่งไปดูก่อนที่ถึงศาลา
เออไม่อยู่แล้วไม่มีแล้ว
ครับแล้วมันไม่มีรถผ่านเลยพี่
เรา เหรอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆว่าฟังนะเวลาใครจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะณ timing เวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเงียบมันจะไม่มีรถสวนไปสวนมา เป็นอย่างนี้จริงนะ เออ
ใช่
นะครับแล้วเรื่องที่ภูมิเจอเอาความเป็นจริงแต่ที่เมื่อกี้เล่าให้พี่ป๋องฟังก็ไม่ดึกมากนะประมาณกี่โมง
ประมาณ ผมออกจาก จันทร์ประมาณตี 1ก็ช่วงประมาณตี
ครับ
2ครับ
โอ้ก็ดึกนะถ้าตีสองตีสาม อ๋อแสดงว่าเราเริ่มต้นสตาร์ทประมาณ3 ทุ่มถูกไหม
3 ทุ่มผมกลับมาที่ห้องแล้วผมพักก่อนพี่หลับหลับจนตื่นมาทีก็เกือบตี 1อะพี่
แล้วก็ไปตอนดึกอ๋อ
ใช่ครับ
แสดงว่าไปเจอตอนประมาณตีหนึ่งตีสองช่วงเวลาประมาณนี้
ใช่ครับช่วงประมาณนั้น
เออคราวนี้ศาลา
แต่ผมเป็นคนที่แบบครับ
อือฮึทำไมนะภูมิ
ผมเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนนะที่แบบ
ครับ
เวลาใครเดือดร้อนอะไรเงี้ยผมจะนิสัยเสียอย่างหนึ่ง
เออ
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมขับรถกลางคืนนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ครับ อืม
ช่วงเกือบตี 5แล้วผมไปเจอคนข้างถนนเขาเดินเดินผมจอดถามเขา
ครับ อืม ครับ
ก็พี่จะไปไหนเขาบอกว่าเขาโดนเพื่อนทิ้ง
อืม
ผมก็ขับรถไปส่งเขาเนี่ยเกือบ 100 โลพี่
ครับ อืม
ผมก็ไปไม่ได้คิดว่าแบบเขาจะมาปล้นหรือเป็นนกต่อผมเป็นคนที่เป็นอย่างเงี้ยพี่
อาๆๆ ครับอืม
ผมก็ บางครั้งผมก็กลัวเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
มันอดใจไม่ได้พี่
เออชอบช่วย เออชอบ take care คนใช่ไหมเออ
ครับ ครับ
นะครับคราวนี้นี่คือเหตุการณ์ที่เจอมาเมื่อ1เดือนที่ผ่านมาว่าฟังอย่างที่บอกว่าเรื่องของศาลาริมทางครับว่าทุกท่านฮะปัจจุบันเนี้ยในหลายพื้นที่เขามีการเปลี่ยนโฉมศาลาริมทางให้มันดู modern ขึ้นเคยดูข่าวไหมภูมิว่าฟัง
เคยครับเคย
ผมดูอยู่นะที่ว่าตอนแรกสร้างมาแล้วเหมือนผิดแบบผิดอะไรไม่รู้อะต้องกลับไปแก้ใหม่อะเหมือนพยายามจะเปลี่ยนโฉมแล้วปรากฏว่ามันไม่รองรับกับการใช้งานอะเหมือนกับกันศาสตร์มันก็ดูสั้นๆเต๋อๆนั่งแล้วก็ดูเตี้ยๆนั่งไม่สบายถ้าฝนมาลมมาก็กันอะไรไม่ได้นะครับดูเหมือนก็มีการ ติมีการว่ากันไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็คนที่รับเหมามั้งผมเดานะก็ไปแก้ไขไอ้ป้ายรถเมล์ใหม่ศาลาริมทางใหม่นี่แหละครับให้มันดูดีขึ้นแต่ว่าความคลาสสิกอะมันต้องศาลาริมทางที่ภูมิเล่าเนื้อฟังศาลาริมทางนี่เราหาดูได้ไม่ยากครับเมื่อเราออกจากกรุงเทพไปเราเจอศาลาแบบนี้ศาลาที่ทำมาจากไม้นะครับข้างล่าง
นี่เก่ามากเลยพี่
ใช่ไหมเก่ามาก ข้างล่างเนี่ยน่า จะก่อด้วยปูนเป็นเสานะเหมือนเสาเข็มอะเนาะนะฮะมันจะเป็นศาลาที่ไม่ติดถนนหรอกครับแต่มันจะมีสะพานเล็กๆนะมันจะมีสะพานเล็กมันจะมีทางเดินเล็กๆเพื่อเชื่อมต่อระหว่างถนนกับสะพาน
ใช่ครับ
ระหว่างถนนกับตัวศาลา
แต่มีปัญ
มันจะมีอย่างเงี้ยแล้วก็ศาลาก็จะเป็นศาลาสูงทำด้วยไม้เนอะแล้วก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาออกทรงแบบเหมือนเรือนไทยหน่อยนะครับแล้วก็จะมีที่นั่งเป็นรูปตัวยูอะครับเป็นรูปตัวยูทำมาจากไม้นะฮะศาลาเนี้ยคือศาลาริมทางที่บรรยากาศตกดึกบอกเลยว่าน่ากลัวมากนี่คือศาลาแบบที่ตัวภูมิเจอถูกไหม
ใช่ครับ เป็นปูนครับข้างล่างใช่พี่
ใช่ไหมข้างล่างเป็นปูนแต่ตัวอาคารตัวศาลาจะเป็นไม้
เป็นไม้ใช่ครับ
อันนี้แหละและล่าสุดพี่เก่งถ้าเป็นไปได้หาข้อมูลฮะเหมือนเมื่อเร็วๆเนี้ยผมดูข่าวมีเรื่องของคนที่ไปเจอผี นะตรงศาลาริมทางเหมือนกันแล้วก็เป็นข่าวลงไทยรัฐลงอมรินทร์ลงหลายช่องเหมือนมีคุณลุงหรือคุณป้าสักคนก็ฟังช่วยผมนึกด้วยนะครับที่เขามานั่งรอฝนตกมั้งแล้วก็มานั่งหลบฝนน่ะแล้วเขาก็เจอนี่ใช่ป่ะนี่ไงเนี่ยสุดหลอนผู้กองหนุ่มแวะเนี่ยสุดหลอนผู้กองหนุ่มแวะหลบฝนศาลาเก่าริมทางเจอผีชาวบ้านเผยเคยเป็นที่พักศพ
ครับ อืม โอ้
เคยเป็นที่พักศพฮะ
ศพ
นี่ไงศาลาผีสิงภูมิหัวฟังพวกสุดหลอนผู้กองหนุ่มนะฮะขับจักรยานยนต์เหมือนภูมิเลยจะไปเข้าเวรที่โรงพักแวะหลบฝนศาลาเก่าริมทางได้ยินเสียงคนทักคุยกันแล้วหัวเราะทั้งที่อยู่คนเดียวครับนะฮะเหมือนภูมิเลยมาคนเดียวเหมือนกันรีบบึ่งจักรยานออกจากศาลาทันทีเจ้าตัวบอกไม่เชื่อเรื่องผีแต่ไม่ลบหลู่ภรรยาและเพื่อนแนะนำให้ไปทำบุญชาวบ้านเผยเคยเป็นที่พักศพและเกิดอุบัติเหตุตายหลายศพ
ครับ อืม เออพี่ผม
ครับ
มีเรื่องสั้นๆนิดนึงพอจะมีเวลาไหมพี่ไม่เกิน3
ครับ
นาที
ไม่มีปัญหาครับภูมิสบายมากเรื่องอะไรครับ
อ่านะครับ ก็คือว่านี้เกิดที่จันทร์นะพี่ไม่กี่วันนี้เอง
อืมครับ
คือผมไปนอนบ้านหอเพื่อนเนี่ยหอพักเพื่อน
อืมครับ
ผมก็ไปนอนปกตินี่แหละแล้วทีนี้ผมฝันพี่ผมฝันว่ามียายคนนึงเนี่ย
อืม ครับ
มาบอกในฝันว่าทำบุญให้เขาหน่อยเขาอยู่ตรงนี้
อืม อืม
แล้วตอนเช้าผมตื่นมาเนี่ยผมก็เลยไปถามป้าร้านค้าข้างๆหอเพื่อนว่าไอ้ที่ผมฝันเนี่ยป้าผมฝันว่าผมเจออย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
ครับ อืม อืม
มันมีจริงไหมเขาบอกอ๋อมีมันมีตรงโค้งเนี่ยสมัยเมื่อประมาณ40-50
ครับ
ปีแล้วอะ
อืมอืม
ตรงโค้งนี้มันจะเป็น เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หนึ่งแล้วที่
ครับ อืม
จะมีคนเอาของมาไหว้แล้วหลังจากนั้นคือช่วง
ครับ
สมัยนั้นมันไม่มีใครไหว้แล้วอะพี่เขาก็ปล่อยทิ้งไปแต่ต้นไม้นั้นยังอยู่พี่แต่ว่าไม่มีใครไหว้ไอ้
อืมอืม ครับ อืม อืม
ศาล ตรงนั้นก็เขาก็เอาออก
ครับ อ้อ
เขาก็เล่าผมฟังประมาณเนี้ยพี่ผมก็คิดว่าเออเขาน่าจะยังอยู่แต่ว่าไม่มีใครไปไหว้แล้ว
อื ม ครับ อืมอืม
ผมก็เลยไปทำบุญให้แก
ครับ เออเออเออดีแล้วฮะ
สั้นๆแค่นี้พี่
ผมว่าเวลาไปเจออะไรแบบนี้ที่เราบางทีเราหาคำตอบไม่ได้ผมว่าการทำบุญมันก็น่าจะทำให้เราสบายใจด้วยแหละเนาะ
ครับเราสบายใจครับพี่
นะครับก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี
แต่ผมเป็นคนที่เจอผีบ่อยมากเลยพี่
เหรอ
มีเรื่องที่น่ากลัวนี้อีกเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าแล้วกัน
มา ด้วยความยินดีครับภูมิครับเอาประสบการณ์อื่นๆนะที่เจออีกนะมาเล่าอีกนะ
ครับ
นะฮะอ้าวขอบพระคุณมากครับภูมิกับประสบการณ์ที่ศาลาริมทางสนุกตื่นเต้นมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะฮะ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ